รีบไปนะสักก่อนสามโมงครึ่ง กลับบ้าน
แล้วมันไม่มีลาบปลาแล้วทำไงอะพ่อ
ก็บอกก็บอกว่าเขาไม่ขายวันนี้ไม่เห็นขาย
เราเราจะทำยังไงเราให้แหม่มดูลูกเรา
ไม่เป็นไรก็บอกแกว่ามันไม่มีพี่ก็บอกว่ามันยังไม่ขายมั้งอะไรเงี้ย แล้วทำไมไฟฟ้ามา ธรรมชาติธรรมชาติ
อือหือ วันนี้น้ำเยอะไหมเนี่ย อุ้ยวันนี้น้ำเยอะอยู่
โอ้ โหหน้าน้ำก็เยอะอยู่นะ
อื้อหือถึงแล้วที่ของเรา <laughs> อะไรเหรอเนี่ย
บ้านไหน บินกันเหรอ บินได้เหรอ
เอาให้กินหน่อยสิถ้างั้น อืม
อ่ะ บ๊ายบาย
อ่ะ
มันจะไก่
เนาะ
อืม ไปกิน
มันอ่ะ
เอามันอ่ะ
อืม โอ้ยอากาศดีจังเลยพ่อ เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวเร็ว อุ๊ย ล่วงแล้วเนี่ยอ้วน อึ๊บ ไม่กิน ไม่กินก็ไม่ต้องกิน เมื่อวาน เมื่อวานที่แม่มาดู อันนี้มันเขตบ้านเขานี่
อืมเนี่ยเสาเราอยู่ตรงนี้
ไหน
เนี่ยตรงเสาเนี่ยนะ
เนี่ย
อืมเสาเนี้ย หลักเนี่ยเสาเนี้ยแล้วก็ตรงไปถึงนู่นถึงกำแพงบ้านเขา
อ๋อเออเมื่อวานแม่ก็คิดว่าเนี่ยตรงเนี้ย ถึงประมาณเกือบหลังหลังบ้านเราอะ
อืม
ทำเป็นห้องพักสี่ห้อง
อืมเออเออ
ได้ไหมแล้วข้างหน้าก็เป็นร้านเหล้ากับกาแฟ
อืม
เห็นไหม
สี่ห้องให้มันอย่างนี้นะ
เออเป็นสี่ห้องเดี๋ยวค่อยออกแบบแต่ว่าเอาแค่นี้พอเนี่ย
อืม ใช่แล้วบ้านเราอ่ะตรงนี้ก็
บ้านเราตรงนี้ไป
จนถึงร้านกาแฟร้านร้านเหล้าร้านกาแฟ
เออเนี่ยตั้งแต่เนี่ยบ้านเราตรงเนี้ยไปถึงต้นไม้ต้นใหญ่นี้ก็ค่อยเป็น
จะพูดจริงๆมันก็ปรับพื้นที่หมดแล้วนะมันคุ้มนะที่ทำที่อื่นเนี่ย ไอ้ที่
เออ
อันนั้นเจ็ดอันนั้นก็เจ็ดแสนนั่นก็ใหญ่ก็จริงแต่ก็ไม่รู้ว่าต้องปรับพื้นที่อะไร
อืมโหยพ่อดูตรงนี้ดิ
เนี่ยตัด ต้นไม้นี่สวยๆนะแต่งกิ่งนะ โอ้โหเห็นวิวตรงนี้แบบจบเลย
สุดยอดเลยเนาะ
เนี่ยบอกเนี่ยวิวบ้านผม <laughs> นี่วิวบ้านหนูเนี่ย
เออนี่วิวบ้านเราเลยนะเนี่ย ตอนเรา เราทำห้องถ้าเราทำห้องสองชั้นเนี่ยตรงเนี้ยบ้านเราทำขึ้นไปมองวิวตรงนี้ได้เลย
อืม โอ้โหจบ
สวยจัง อื้อหือ
เดินระวังให้มันเป็นหนามๆเราต้องใส่หางหารองเท้าบูทมาใส่แล้วถ้าฟันอยู่สวน
อืม อืม
หรือที่ไป ซื้อไอ้นั่นร้านนั้นน่ะอะไรนะ ดีโคลอนอะไรไปหาซื้อรองเท้าบูทมาใส่
อืม
ต้องเดินจริงจัง ร้านนี้
เมื่อวานคุณย่ามาไหว้เจ้าที่ให้แล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางวา ก็นู่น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 
ตุ๊กแกไม่ใช่ตุ๊กแก กลัวที่สุดคือตุ๊กแกกลัวเจอ
อุ้ยเชี่ย
จิ้งจก
ลูกมันหรือว่าอะไรเนี่ยไม่รู้ อุ้ย
จิ้งจกจิ้งจกไง
ไป
มันตกมา
อืมตกมาเมื่อกี้ตกใจแล้วมั้ง ในห้องนอนเมื่อวาน ยามาไหว้อุ้ยเหี้ยตกใจ
เออนี่ อะไร
ไม่ไม่รู้มันหล่นใส่รถ อืม มันก็กว้างอยู่นะห้องนอนเนี่ย
ว่างเลย
เออไปไปมามา
ห้องห้องสตรีมมิ่งเลย ห้องอัดเลยนะ
จะทำเป็นห้องอัดแล้วรถกับลูกนอนไหนอะ
นอนห้องไง ไม่หรอกนี่ก็ต้องทำเป็น ต้องทำเป็นอย่างอื่นทำเป็นห้องกาแฟนั่นแหละนะทำเป็นร้านกาแฟก็ได้
อืม ร้านกาแฟก็ต่อเติมข้างหน้าไงตรงชานนั้นอ่ะเป็นห้องเล็กๆแค่นั้นพอเดินเข้ามาเปิดประตูเข้ามาเป็นบ้านเรา
เออ เป็นอ่าอันนี้เป็นอันนี้อันนี้ทำเป็นบ้านก็ได้ใช่ไหม
อืม
ก็ต้องทำชั้นบนนะถ้างั้นอ่ะ
อืมแรกๆมาอยู่ก็ยังไม่ต้องท
อันนี้แบบ เผื่อด้านล่างนะ ทุบเปลือยเลยแล้วก็ต่อข้างบนไปให้มันเป็นเราอยู่ชั้นบนข้างล่างก็ทำเป็นเป็นใต้ถุนนะ
ำอืม ค่อยว่ากัน
อืม
อันนี้สายไฟเขาทำไว้แล้วเหรอเนี่ย
อืมเขาต่อแล้วเขาไม่ได้ยึด มันก็ใช้ได้หมดอะไฟ
อืม
ที่เราเปิดนะ อ่ะ ไม่ได้ ถ้าเรามาอยู่ก็ก็ต้องแหละต้องทำใหม่
อืม ห้องน้ำก็น่ากลัว เอ้ย
เดี๋ยวตุ๊กแกไม่ใช่
เออเสียวตุ๊กแกเมื่อวานพี่แหม่มเห็น มันอยู่แถวนี้แหละพ่อ
โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกมันมีอยู่แล้วแหละมันมาอยู่นั่นแหละ
อืม
อันนี้ปูนก็ยังยายังไม่เสร็จนะ
อืม
มันจะสุดไหมนะ
แม่ว่าเขา สร้างยังไงว่ามันไม่ค่อยดูดิมันแตกมันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เขาเพิ่งมาทำไม่ใช่เหรอแต่ทำไมมัน เมื่อวานพ่อ
เปิดได้ก็เปิดตรงนี้
อืม เออไม่เคยเดินมาดูตรงนี้เลย อืม
หรือจะเขาจะทำเป็นทำเป็นครัวจริงๆป่ะกั้นเลย
อืม
เนี่ยที่ทำครัว
อืม
เหมือนเขาทำเองอ่ะ
ป่ะ เออ
เพราะพี่เข้าไปดูเฟซเฟซร้านเขาเขาทำปูนอย่างเงี้ยที่ร้านที่ร้านที่ที่เขาทำอยู่
เหรอ อ๋อ
เนี่ยเขาทำสีอย่างเงี้ยเลยเหมือนกันเลยแบบเปื่อยๆเงี้ยทำขึ้นมาต่อสี่เหลี่ยม
อืม
ร้านชมหน้าเนี่ยเหมือนกันอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ยสไตล์เขาเนี่ย อย่างเงี้ยถ่ายหมดแล้วฮะ
หายหมดละ
ต้นเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ไม่ให้ป้าเดินไปดูข้างล่างหน่อยได้ไหมคะ
ไปไปเลยไปเลยไม่คิดว่าจะลงไปดู
อืม
นี่ป้าเขาปลูกต้นอะไรนะ
ไม่รู้อะ
ไป ถ่ายไปเลยไหมครับ เลยมาประมาณกี่ก้าว เสาอยู่ตรง
ไหนเมื่อวานเขาวันนั้นที่เขามาขุดหลักเหรอ
อืมเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยแล้วกันนะ
เออ อ๋อมันก็กินกินที่บ้านเราเข้าไปเนาะ
ใช่ ไม่ได้
อืม อื้อหือตรงนี้นะ ปาร์ตี้สังสรรค์นะ รีเจนซี่สามกลมนะ
เขาเจ้าเขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้าหน่อย ถ้าทำอะไรก็ขอหมู่บ้านนะให้ช่วยทำ
เหรอ
มันเป็นของ กลางส่วนกลางก็ขอ โต๊ะตั้ง โต๊ะตั้งไว้
ลานเบียร์
<laughs> ลำเรือลำ
ไม่เพราะว่าเราได้เปรียบนะมันเหมือนกับจะเป็นของเราไกลๆเพราะมันอยู่ติดบ้านเราสุดบ้านเราริมสุดอ่ะ
ใช่
เนี่ย มองไปก็บ้านเรา อืม
พูดอย่างได้แต่ปากว่าเป็นบ้านเราแล้ว
อืม พูดได้เต็มปากไปบ้านเราแล้ว หลังจากที่มาดูกันหลายวัน
มาเป็นสิบรอบแล้วมั้ง
อืม โอ้ยน้ำใสพ่อวันนี้
ใช่วันนี้ฝนยังไม่ตกเลย แต่หนูมิรามไม่ได้มาด้วยนะ
ดีแล้วร้อน โอ้ นั่นเดี๋ยวฝั่งนั้นนะคะเนี่ยเห็นที่โล้นๆไหมเพราะว่าเขากำลังจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เมื่อไหร่จะทำเสร็จ สวยมากเลยน้ำ ที่ตรงนี้ ได้มาเพราะว่าป้าต้อม ช่างช่างที่บ้านป้าต้อมนะคะเขาเขาบอกว่า คนในหมู่บ้านเขาจะขายที่ตรงนี้ อืม น้ำใสเวอร์ ก็เลยมาดูกัน
มาอยู่กันเล่นน้ำได้ทุกวันเลย
เออถ้ามาอยู่นี่ก็เล่นน้ำทุกวัน โอ้โหมีเกาะกลางนั้นด้วย สุดยอด ตอนแรกงบที่เราตั้งไว้คือ สี่สี่แสนห้า สี่แสนห้าประมาณนั้นแหละแล้วก็ไปได้ที่แถวบ้านดูตอนแรกไปดูแถวบ้านดูว่าตกลงจะซื้อแล้ว แล้วบังเอิญเจ้าของที่ไม่รับโทรศัพท์ป้าต้อมก็เลยมาช่างบ้านป้าต้อมเขาก็เลยถาม ถามให้แล้วก็เลยได้มาดูตรงเนี้ย ปรากฏว่าชอบก็โชคดีไปว่าที่บ้านดูเขาไม่รับโทรศัพท์ พอมาเจอที่ตรงนี้ก็ชอบเลยแต่ที่ตรงนี้มันก็แพงกว่าตรงนั้นครึ่งนึงเนี่ย แต่ก็กัดฟันซื้อกันไป โอ้สวยมาก ฟินไหมคะ ฮะ เหรอ อืม ใครเรียกอ่ะ
ครับผม
ใครอ่ะ ไม่รู้เขาพูดอะไรไม่รู้
เอาอย่างก็ครับ บ่เอาบ่เอาบ่เอา บ่กินครับกินบ่เป็น ฮะ สีทา บ่อยู่ครับบ่อยู่
นี่เป็นหมู่บ้านที่ เป็นทางเข้าที่จะไปที่ของเรา หมู่บ้านหาดเค็ดเนาะอ่าเป็นหมู่บ้านหาดเค็ดก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ว่าก็มี
อืม
ทุกอย่างพร้อมยกเว้นเซเว่น <laughs> แต่ก็ชาวบ้านเขาก็ออกมาขายของมีของกินมีอะไรที่สำคัญมีลาบคั่วเจ้าอร่อยมาก
อืม
แต่วันนี้ไม่น่าจะเปิดเพราะเมื่อกี้ผ่านมาไม่เปิด ก็ถือว่าเราได้ที่ดี ที่ดีมาก
สำหรับเรานะ <laughs> พอใจ
ๆใช่ เป็นหมู่บ้านที่น่ารักมาก มีทุ่งนา มีแล้วก็มีบ้านติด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 กัน
เนี่ยมีโรงเรียนด้วยนะ
อ่า มีโรงเรียน มีวัด หาดเค็ดบนหาดเค็ดล่าง ยังไงก็ไม่เหงาอ่ะ ห่างจากตัวเมืองสิบเจ็ดโลนะพ่อเนาะจากบ้านเราอ่ะ
อืม ในการให้ทางมาก็สบายถนนสบายดีหมดทุกอย่าง
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์สบายเลยเนี่ย
คนที่ขายที่ให้เราเขาบอกว่าถ้าน้ำถ้าน้ำท่วมที่ของเราก็คือท่วมทั้งเมืองน่าน
อืม
อืม
นี่ชาวบ้านก็ทำ
เออ ก็จะเห็นว่าจะมีบ้านตลอดทาง คือเป็นหมู่บ้านจริงๆที่ คนอยู่กันพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย โหนี่วิวตรงนี้ สุดยอด มีน้ำไฟเข้าถึงพร้อม
อินเทอร์เน็ตก็จะมีนะ
มีอยู่แล้วแหละ
เนาะทุกบ้านก็ต้องมีนะเดี๋ยวนี้นะ
เออ ใช่ มี
สำคัญต่อมาคืออินเทอร์เน็ตเสียว <laughs> เน็ตเล่น
ก็ต้องไปขอเขานะใช่ไหมพ่อ
ก็ทำเรื่องบอกว่าบ้านอยู่ตรงนั้นตรงนี้
อืม
แบบแรกที่จะทำคือต้องไปขอเลขที่บ้านก่อนแล้วก็ขอไฟขอน้ำ
อืม
เอาละแหละถึงเข้ามาอยู่ได้ละ
อืม
ความจริงก็มีไฟมีน้ำนั่นแหละแต่พ่วงจากข้างบ้านไง
อืม
สองห้าสามสี่โอสถานีสร้างปีสามสี่
นี่ออกจากหมู่บ้านแล้ว นี่ทางออกหมู่บ้านก็จะเป็นทางเข้าถนนใหญ่ เดี๋ยวมันจะมีป้ายบอกว่า นี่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 ชุมชน ไม่ใช่นะโรงเรียนบ้านหาดเคส นี่เราก็เป็นทางถนนใหญ่แหละ
แป๊บเดียว
เออ ขับรถประมาณยี่สิบห้านาที แวะซื้อลาบห้านาที เอาครึ่งชั่วโมงพอดี
อืม ทางดีมากทางนี้
อื
<laughs> ชิลขับผ่านก็มีความสุข
ม
นี่นะซื้ออย่างเงี้ยโฟร์วิว
เออ แต่ว่ามานี่ก็ต้องซื้อกระบะ กระบะหนึ่งคัน แก่ๆ กระบะแก่ๆ ไว้ลุย
นี่ก็จะสร้างแล้วไม่รู้นะ
อืม โอ้ยวิวตรงนั้นก็สุดยอดเลยเนาะ
เออวิวด้านขวานะพี่เห็นว่าสวยสวย
โอ้ย โอ้โห
ดูดิ
อืม
เนี่ยนะบอกเขาขุดลอกแล้วตอนนี้ใช่แถวเราวะไม่ใช่มั้งแถวเราวะเหมือนจะใช่นะ
ไม่ใช่หรอ เหรอ แล้วเขาขุดมานานแล้วทำไมเขายังไม่เสร็จสักทีอ่ะ
ไม่ใช่หรอ เขาจะทำอะไรก็ไม่รู้ไง เราดูแหละเราเสร็จแล้วเราเขามาสร้างพอดี
อืม
ขอให้บ้านนั้นอย่าเพิ่งพัง
<laughs>
อย่างน้อยก็สร้างเป็นหลังคาร้านเริ่มต้นเลยไม่ต้องทำอะไรมากกัน
อืม โอ้ยแม่ขอเป็นร้านเล็กๆ เพราะว่าแม่จะต้อง renovate ทุกห้าปี
อืม
แบบร้านเล็กๆ แค่คนอยู่ได้สองคนยืนอยู่บนบาร์อะไรเงี้ย
แล้วก็
แล้วเหลือก็เป็นที่นั่งเป็น
เอาจะเออเป็นโต๊ะเอาไปยกย้ายได้สะดวกนะ
เออ
ง่ายๆนะ
แค่นั้นพอ
จะไม่สร้างเป็นสิ่งปลูกสร้างถาวรนะ
อืม ต้องเปลี่ยนตลอดแหละ
ยกเว้นบ้านที่เราอยู่สร้างอะไรดีๆหนึ่ง
อืม
ที่พักก็อาจจะ เราค่อยๆเปลี่ยนไป
โอเค